ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อ topic วันนี้ ฝากเงิน 120,000 บาท กับแคมเปญเงินฝากประจำทันใจ 12 เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.2% จากธนาคารไทยเครดิตนะครับ เดี๋ยวแคมเปญนี้เราจะไปดูกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ โดยรายละเอียดแคมเปญนะครับ บัญชีเงินฝากประจำ 12 เดือน เฉพาะสาขาพารากอนให้อัตราดอกเบี้ย 2.2% ประเภทผู้ฝากบุคคลธรรมดาที่ไม่เคยเปิดบัญชีกับ ทางธนาคารนะครับ เป็นลูกค้าใหม่จำนวนเงินเปิดบัญชีขั้นต่ำหรือฝากต่อเนื่องเมื่อครบกำหนดตั้งแต่ 100,000 บาทนะครับ สูงสุดต่อรายไม่เกิน 1,500,000 บาท และต้องรักษายอดฝากไว้ตามระยะเวลาที่ธนาคารกำหนดไว้ ธนาคารจ่ายดอกเบี้ยทันทีเมื่อฝากด้วยเงินสดณวันที่เปิดบัญชี และหักภาษีณที่จ่ายตั้งแต่บาทแรก ตามเงื่อนไขของจำนวนเงินฝากและระยะเวลาการฝากที่ธนาคารกำหนด โดยผู้ฝากได้รับอัตราดอกเบี้ยตามธนาคาร ผู้ฝากสามารถถอนเงินฝากส่วนเกินได้ทั้งจำนวน แต่ไม่สามารถถอนเงินฝากบางส่วนของเงินต้นที่รับดอกเบี้ยณวันฝาก เงินต้นครั้งแรกที่เปิดบัญชี หากถอนบางส่วนจนทำให้เงินต้นลดลงต่ำกว่าจำนวนเงินเปิดบัญชี ก็ต้องปิดบัญชีเท่านั้นนะครับ กรณีถอนเงินต้นหรือปิดบัญชีก่อนครบกำหนดระยะเวลาการฝาก หรือไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของบัญชีเงินฝากประจำทันใจ ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศของธนาคาร ณวันที่ผิดเงื่อนไขหลังหักภาษีณที่จ่ายตามระยะเวลาที่ฝากเงินนั้นสำหรับดอกเบี้ยที่ธนาคารจ่ายไปเกิน นะครับ รวมภาษี ที่หักภาษีณที่จ่าย ธนาคารจะหักคืนเงินต้นที่ฝากไว้กับธนาคาร โดยผู้ฝากสามารถขอคืนภาษีหักณที่จ่ายดังกล่าวจากกรมสรรพากรด้วยตนเอง เมื่อครบระยะการฝากผู้ฝากต้องมาแจ้งความประสงค์ในการฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจำทันใจ หรือประสงค์ฝากประเภทบัญชีเงินฝากประเภทอื่นๆ ของธนาคารในช่วงระยะเวลานี้นะครับ ให้ผู้ฝากติดต่อแจ้งความประสงค์ที่สาขาที่เปิดบัญชีตั้งแต่วันที่ครบกำหนดเป็นระยะเวลา 1 เดือนนะครับ ช่วงระยะเวลาให้ผู้ฝากติดต่อธนาคาร และคิดอัตราดอกเบี้ยตามประกาศณขณะนั้นจากยอดคงเหลือในทุกบัญชี ในบัญชีทุกสิ้นวัน หากบัญชีเงินฝากประจำทันใจครบกำหนดผู้ฝากไม่มาติดต่อที่สาขาที่เปิดบัญชีภายในระยะเวลา 1 เดือนนะครับ นับจากวันที่ ฝากครบกำหนดบัญชีดังกล่าวจะถูกโอนอัตโนมัตินะครับ เป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทั้งจำนวน และได้รับอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามประกาศของธนาคาร โดยผู้ฝากต้องติดต่อทางสาขาที่เปิดบัญชีด้วยตนเอง เท่านั้นเพื่อเปลี่ยนสมุดคู่ฝาก เป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ เพื่อให้สามารถทำธุรกรรมฝาก ถอนได้ตามปกติ ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ที่จะหักภาษีณที่จ่ายจากอัตราดอกเบี้ยตามเงื่อนไขของกรมสรรพากร ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเงินต้น 120,000 บาท ดอกเบี้ย 2.2% จำนวนวันที่ฝาก 365 วัน ดอกเบี้ยที่ได้รับ 2,640 บาทนะครับ รับอัตราดอกเบี้ยไปเลย อัตราดอกเบี้ยยังไม่เกิน 20,000 บาท ไม่ต้องถูกหักภาษีณที่จ่ายของตัวอัตราดอกเบี้ย สรุปเงินต้น 120,000 บาท บวกดอกเบี้ย 2,640 บาท เป็น 122,640 บาท รับไปเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe และกลับมาคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากได้ใหม่ในคลิปหน้า เราจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนมาพูดคุยกันเสมอนะครับ สวัสดีครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ